เดินผ่านแล้วเห็นว่าเฮ้ยโอ้โหทรงมาดีมาก หลายๆคนน่าจะชื่นชอบกัน แล้วผมคิดว่าถ้าเกิดแต่งแบบเนี้ยใช้ไปยาวๆ ก็ไม่เขิน งบอยู่ที่ประมาณ130,000คุณก็จะได้ Swift ที่ look ได้แบบนี้เลย คันเนี้ยเขาแต่งมาให้เลยอยู่ที่ 679,000 บาท ได้ rack ได้สีตัวถังได้สปอยเลอร์ด้านหน้านะฮะได้ด้านหลังแล้วก็รวมไปถึงภายในสติกเกอร์ตรงเนี้ย ถูกติดเป็นลวดลายไม้เสริมเข้าไป เฮ้ยดูดีอะน่ารักดี rack ตรงนี้ติดตั้งมาให้ indie style วางกระเป๋าเดินทางวางสัมภาระได้เยอะมากขึ้นตรงนี้เป็นตัวเหล็กด้วยชายสเกิร์ตตรงเนี้ยให้มันดูเต็มมากขึ้น แต่เป็นแคมป์แบบคลาสสิกอะนะตัวเบาะนั่งอันนี้คุมมาคุมตัวความเป็นพาสเทลนะครับภายในก็เป็นสีฟ้าแบบนี้เลย มีตัวจอตรงกลาง น่ารักดี แต่งแบบนี้เครื่องเขาเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะ หลังจากตาม feedback จากลูกค้าที่ใช้ว่าระยะยาวเป็นไงไม่ค่อยมีปัญหาอึดถึกทนใช้ได้เป็นแสนโล นี่เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมาก ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Motor Expo นะครับบูธซูซูกิเนี่ยเอารถมาโชว์ครบทั้งหมดเลยแต่คันหนึ่งที่ผมเดินผ่านและเตะตามากเลยด้านหลังผมนะฮะตัว Suzuki Swift รุ่น GL ที่เขาตกแต่งเป็นสไตล์แบบเรโทรคลาสสิกแบบนี้นะครับก็เลยอยากจะถ่ายคลิปมาให้ชมกัน เพราะว่าจริงๆเนี่ยว่าจะเป็นการตกแต่งไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในเนี่ยคันเนี่ยงบอยู่ที่ประมาณ130,000คุณก็จะได้ Swift ที่ look ได้แบบนี้เลยนะครับคือมันคลาสสิกนะใช้ไปยาวๆนะใช้ไปหลายปีเนี่ยมันก็ไม่รู้สึกว่ามันเก่านะครับเพราะว่ามันมาแบบนี้เลยทั้งล้อกระทะทั้งเรื่องของตัวสปอตไลท์ทั้งตัว rack นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้พาไปชมคันจริงกันนะภายนอกภายในเป็นอย่างไร ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยเปิดประสบการณ์อีกระดับของรสชาติกาแฟแท้รอยเซนโซกาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุดหาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับ เราไปดูรีวิวคันจริง Suzuki Swift ที่มาพร้อมชุดแต่งแบบนี้นะครับ คลาสสิกเท่ๆ แบบนี้กันเลยครับ นี่ผู้ชมนะครับอีกหนึ่งคันในบูธซูซูกิที่เดินผ่านแล้วเห็นว่าเฮ้ยโอ้โหทรงมาดีมากนะฮะแล้วก็หลายๆคนน่าจะชื่นชอบกันแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดแต่งแบบเนี้ยใช้ไปยาวๆก็ไม่เขินเพราะว่ามันดูเป็นรถคลาสสิกไปเลยนะครับคือเปลี่ยนลุคของความเป็น Suzuki Swift ไปเลยนะครับด้านหน้าผมนะครับเป็นตัว Suzuki Swift นะฮะที่เป็นรุ่นย่อย GL เนอะ567,000 บาทแต่เขาตกแต่งเขาเรียกว่าเป็นตัวIndie Camper 66 นะครับอันนี้คือชื่อคอนเซ็ปต์เขาเนาะ รอบคันเนี่ยบวกไปประมาณ130,000คันเนี่ยเขาแต่งมาให้เลยอยู่ที่ 679,000 บาทนะผมว่าทรงมาดีมากได้ rack ได้สีตัวถังได้สปอยเลอร์ด้านหน้านะฮะได้ด้านหลังแล้วก็รวมไปถึงภายในตัวเบาะตัวประตูเปลี่ยนสีไปทั้งหมดเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราพาไปชมรอบคันกันในความเป็นตัว Suzuki รุ่นนี้นะครับรุ่นล่าสุดเนี่ยเขาจะมาพร้อมเครื่องเบนซิน 1.2 ลิตร 4 สูบนะครับ83 แรงม้ามิติตัวถังในความยาวอยู่ที่ประมาณ 3,845 มิลลิเมตรความกว้าง 1,735 มิลลิเมตรความสูง 1,495 มิลลิเมตรนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆความจุสัมภาระด้านท้ายประมาณ 265 ลิตร นะเอาเป็นว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้เจาะลึกเรื่องของตัวสเปครถมากแต่เราพามาชมเรื่องของคอนเซปต์การตกแต่งเขาที่เป็นตัว Camper 66 อันนี้นะครับเปลี่ยนสีเพิ่มตัวสปอตไลท์นะครับเพิ่มตัว rack หลังคาแล้วก็ภายในที่ดูน่ารักมากขึ้นนะครับนี่สีตัวถังเขาสีฟ้านี่แบบนี้เลยแล้วก็ตัวสติกเกอร์ติดมาให้นะครับเขาเรียกว่า Suzuki Swift Camper 66 นะครับไฟหน้านี้เป็นตัวฮาโลเจนอยู่นะครับ ยังเป็นตัวแบบนี้ยังไม่ใช่ LED นะคือโคมเดิมติดมาให้จากโรงงานแบบนี้เพราะว่าตัว GL เนี่ยพูดตรงๆเขายังไม่ใช่ตัวท็อปนะครับก็คือยังเป็นอย่างนี้ยังไม่ได้มี daylight แต่ถ้าเกิดคุณเอาตัวท็อปมาแต่งราคาก็เพิ่มเติมเข้าไปเพราะว่าชุดแต่งเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอยู่ว่าจะต้องเอาตัว GL หรืออะไรมาแต่งเขาก็แต่งโชว์นะครับตรงนี้คือตัวไฟ ฝาครอบไว้ถ้าเปิดออกมาก็เป็นตัวสปอตไลท์ออกมานะซึ่งมันก็จะเพิ่มความสว่างเข้ามาเวลาไปขับลุยอะไรเงี้ยมันจะได้ความสว่างเพิ่มเติมกระจังหน้าตรงนี้เป็นตัวพลาสติกสีดำด้านแล้วก็สติกเกอร์ตรงเนี้ย ถูกติดเป็นลวดลายไม้แทนนะครับโลโก้ซูซูกิตรงนี้ Swift และนี่คือชุดแต่งลิ้นด้านหน้านะเป็นสีพาสเทลนะรุ่นนี้จะมีตัวไฟตัดหมอกก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ด้านล่างนะชิ้นตรงนี้เพิ่มเติมเข้าไปติดเข้ามาให้รถมันดูตันมากขึ้นตรงนี้เป็นสี gloss black แล้วก็เป็นลิ้นสีพาสเทลนะครับด้านหน้าตรงๆเนี่ยเท่มากนี่ด้านหน้าตรงๆของตัวนี้ ลิ้นด้านหน้านะครับผสมกับตัว โป่งซุ้มล้อนะครับเสริมเข้าไปเฮ้ยดูดีอ่ะน่ารักดีโดยเฉพาะตัวล้อคุณผู้ชม ล้อกระทะแบบนี้ได้ความเป็นเรโทรนะครับแล้วก็ได้ความเป็นสายแบบคลาสสิกผสมกันนะครับโดยล้อที่เขาติดตั้งมาให้เนี่ยเป็นล้อ 15 จริงๆหลายคนจะบอกเฮ้ยล้อแบบนี้มันดูเหมือนออปชั่นไม่ดีจริงๆไม่ใช่นี่คือการตกแต่งนะครับก็จะเป็นล้อแบบ คล้ายๆล้อกระทะรุ่นนี้ผู้ชมตัว GL เนี่ยไฟเลี้ยวจะอยู่แก้มข้างถ้าเกิดคุณซื้อตัว Top GLX เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวอยู่ฝาครอบกระจกมองข้างอย่างที่บอกสเปคของรถแล้วแต่ถ้าคุณเอาตัวท็อปมาแต่งมันก็จะเต็มกว่านี้แต่ราคาก็จะสูงกว่านะครับกระจกด้านหน้าแบบนี้มาให้เลยเขาติดฟิล์มสีแบบ green tint นึงนะแล้วก็เสาวันนี้ความเป็นตัว Swift นะฮะก็คือติดสติกเกอร์สีดำด้าน rack ตรงนี้ติดตั้งมาให้ Indie Style แค่ rack เนี่ยก็จะได้ถึงความเป็นแบบ คลาสสิกแบบนี้แล้วอะตัวรถเนี่ยสามารถติด rack ได้อยู่ตรงนี้เลย วางกระเป๋าเดินทางวางสัมภาระได้เยอะมากขึ้นตรงนี้เป็นตัวเหล็กด้วย อันนี้เป็นแนวทางการตกแต่งที่อยากจะโชว์ ตรงนี้เป็นลายไม้ นะครับ มือจับตรงนี้ เป็น keyless นะครับ แล้วก็มือสามารถล็อกรถปลดล็อกได้ ด้านล่างเขาจะติดตั้งตัวชาย skirt ตรงเนี้ยให้มันดูเต็มมากขึ้นเป็นสีดำเงากับสีพาสเทล ตรงนี้เป็นสติกเกอร์สีลายไม้ นะซูซูกินี่ Suzuki Smiley Camper 66 นะครับ โดยภายในเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูต่อนะ ไม่ว่าจะเป็นแผงประตู ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนั่งนะครับ เปลี่ยนสีเช่นเดียวกันตรงนี้ ตัวเบาะเท่ดี นะครับ Smiley ก็คือเป็นตัวชุดแต่งของเขานะ ตัว Camper 66 จริงๆ คอนเซปต์เขาเนี่ยมันคือรถแคมป์แต่เป็นแคมป์แบบคลาสสิกอะนะตัวเบาะนั่งอันนี้คุมมา คุมตัวความเป็นพาสเทลนะครับนี่เท่ดี คือซูซูกิรุ่นนี้แล้วก็รุ่นเก่าๆเนี่ยผมมองว่าเขาเป็นรถที่สามารถแต่งเป็นแบบคลาสสิกแล้วมันไปได้ดีมากอะ นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวพอดีมีพี่ๆเขาดูด้านหลังอยู่เดี๋ยวผมพาดูข้างในเลยละกัน แผงประตูเนี่ยเขาติดตั้งเปลี่ยนตรงนี้ เป็นสีครีม ตรงนี้เป็นสีฟ้านะครับแล้วก็กระจกลงไฟฟ้า4บานมีออโต้คนขับนะเพิ่มมาประมาณแสนกว่าบาทนะครับภายในก็เป็นสีฟ้าแบบนี้เลย มีตัวจอตรงกลางนะครับ มีช่องแอร์แล้วก็มีจอดิจิตอลนะครับตรงนี้ชุดมาตรวัดก็เป็น Suzuki Swift รุ่นปกติ นะครับพวงมาลัย3ก้านทรงสปอร์ตเป็น multifunction ซึ่งอย่างที่บอกนะ ออปชันตัวรถเนี่ยแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกตัวท็อปหรือตัวรองนะแต่การตกแต่งเนี่ยโชว์ได้ ปุ่ม push start ด้านล่างตรงนี้ ไฟตัดหมอกนะครับ ตัว traction control แล้วก็ตัว idling ด้านล่างมีที่พักเท้าแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับส่วนที่เปิดฝากระโปรงอยู่ตรงนี้เลย เท่เท่เท่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อ นี่สติ๊กเกอร์ก็ติดมาให้อู้ด้านข้างทรงมาดีเลยคลาสสิกมากคุณดูด้านหลังด้านข้างดีเห็นปะ น่ารักดีแต่งแบบนี้ นี่เสริมเข้ามาตรงนี้สติ๊กเกอร์เฉยๆนะเป็นลายไม้ เอกลักษณ์ Swift รุ่นนี้เปิดประตูจากเสา C นะฮะตรงเนี้ยไม่ได้ตกแต่งเพิ่มนะตรงนี้เป็นปกติแล้วก็ เป็นคลุมตัว เบาะอะนะครับซึ่งเบาะของ Swift อาจจะเป็นข้อสังเกตตรงเขาไม่ได้มีที่พักแขนนะครับแล้วก็ติดตั้ง ISOFIX ได้แบบนี้น่ารักดีน่ารักดีนะโอเค จริงๆสีนี้เขาก็ wrap มานะจริงๆตัวรถก็คือสีนี้น่ารักน่ารักนะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้ตัวสปอยเลอร์นะครับแล้วก็ไฟเบรกด้วย3ที่ฉีดกระจกไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนมีมาให้นะครับไฟท้ายตรงนี้ซูซูกินะฮะแล้วก็ชุดแต่งด้านหลังเนี่ยมีอะไรมีตัวสเกิร์ตด้านหลังนะครับแล้วก็คลุมมากล้องมีที่ติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนตรงนี้เป็นท่อปลอม นะครับอ่ะจริงๆเขามีคู่สีเยอะนะ แล้วแต่ว่าคุณอยากได้แบบไหน นี่เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมาก นะครับน่ารักดีน่ารักดี นะครับพามาชมอยากมาชมคันจริงมากันได้ที่บูธซูซูกินะครับที่งาน Motor Expo นั่นเองนะครับนี่ มีคันอื่นอีกนะครับมีคอนเซปต์ที่เป็นตัว Carry นะฮะนู่นพี่โก้ไปไหนถ่ายอยู่พี่โก้ไปไหน นะครับอันนี้เป็นรถห้องน้ำไม่ได้รถส้วมนะ เป็นรถที่คุณสามารถขึ้นไปอาบน้ำขึ้นไปทำอะไรได้ แล้วก็เขาตกแต่งดีมาก มันเป็นคอนเซปต์ของตัว Carry ที่สามารถทำได้หลากหลาย Portable Restroom แบบนี้ นี่โก้ไปไหนโก้ไปไหน นะครับหรือว่าจะเป็นตัว Ertiga Smart Hybrid ที่เรารีวิวกันไว้ก็มีมานะโปรดีมากนะครับมี Swift ตัวปกติมีตัวรุ่นอื่นๆ อีกเยอะเลย ถ้าเกิดคุณจะเอาตัว Swift ตัวนี้นี่ Swift ตัวนี้ก็ 637,000 บาท ถ้าเกิดคุณเอาคันนี้ไปแต่งเป็นคลาสสิกแบบนู้นนะครับก็จะโบกไปประมาณ130,000คันนี้ก็จะตกประมาณ 760,000นะครับคือเอาอันเนี้ยออปชันมันเต็มมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูออปชันกันหน่อย อันนี้คือตัว GLX นะครับก็ได้จอได้ภายในได้ที่มันครบมากขึ้นนะครับรวมไปถึงภายนอกได้ลายล้อ แต่ผมเอาจริงถ้าเกิดคุณอยากแต่งแบบเนี้ยคุณเอาตัว GL ปกติดีกว่า เพราะมันต้องเปลี่ยนล้อนะครับคือออปชันเนี่ยล้อต้องถอดภายในต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกมันเป็นแนวทางการแต่งที่ดูดีมากครับเดี๋ยวเราลองขึ้นไปนั่งเบาะโดยสารตอนหลังดิวนิดนึงดิอ่ะว่าเบาะเขาคุมมาแล้วมันสบายขึ้นจริงไหมนี่แบบนี้เลยนี่คือตัว Camper 66 จอกลางชุดมาตรวัดพวงมาลัย multifunction มีมาให้ระดับหนึ่งนะครับระบบปรับอากาศแล้วก็เกียร์เป็น CVT แบบนี้ ด้านหน้าก็ได้นะฮะเบาะด้านหลังคลุมมาทั้งหมดเป็นสีครีมครีมแล้วก็การนั่ง Suzuki Swift รุ่นนี้ก็อย่างที่บอกนะเป็นทรงแบบกล่องกล่องบล็อกๆนะกระจกก็จะตั้งๆนิดนึงแต่น่ารักคุณผู้ชมแนวทางนะครับอย่างที่บอกว่ามันหลากหลายคุณจะไปแต่งเพิ่มหรือคุณจะไปทำอะไรก็ได้หรือว่าเอาคู่สีอื่นแต่เนี่ยเป็นรถอีกคันหนึ่งที่แต่งแล้วขึ้นนะแต่งแบบคลาสสิกแต่งแบบสไตล์มินิมอลแต่งอะไรเงี้ยแล้วมันอยู่ยาวๆใช้ไป5ปี10ปีก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเก่าเพราะว่ามันเป็นคลาสสิกไปแล้วอะนะครับแต่ก็นั่งสบายอยู่นะครับในความเป็น Suzuki Swift ผมว่ารถคันเนี้ย ดีและที่สำคัญเลยคือเครื่องเขาเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะหลังจากตาม feedback จากลูกค้าที่ใช้ว่าระยะยาวเป็นไงไม่ค่อยมีปัญหาอึดถึกทนใช้ได้เป็นแสนโลสบายๆนะครับอ่ะขึ้นลงประมาณนี้ประตูก็จะแบบตั้งๆนิดนึงและนี่คือทั้งหมดของ Suzuki Swift ที่เขาแต่งเป็นสไตล์แบบคลาสสิกแบบนี้น่ารักมากนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีนะอยู่ที่ว่าคุณจะเอาไปแต่งอะไรเพิ่มเติมแต่เนี่ยมันเป็นแบบคอนเซ็ปต์ให้ดูว่ามี rack เปลี่ยนล้อเป็นกระทะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไร wrap อย่างเงี้ยเพิ่มมาประมาณ130,000ได้เบาะได้อะไรภายในนะครับก็มาลองดูคันจริงกันได้ที่บูธซูซูกิงาน Motor Expo นะครับมีคันอื่นๆอีกเพียบเลย อีกหนึ่งรุ่นที่ หลายๆคนน่าจะจับต้องได้ง่ายนะครับก็คือตัว Celerio เสริมนิดนึงก่อนปิดคลิปนะครับ Suzuki Celerio เนี่ยนี่คือเป็นรถเล็กที่ราคาเนี่ยจับต้องได้ง่ายแล้วคุณได้อะไรคุณได้รถที่เดินทางไปไหนได้ด้วยกันทั้งครอบครัวนะครับคือมันขึ้นเขาได้ด้วยนะอยู่ที่ว่าคุณบรรทุกของเยอะขนาดไหนนะครับถ้าคุณใช้อะไรไม่เยอะอย่างเงี้ยขึ้นเขาก็ได้บรรทุกสัมภาระก็ได้นะครับมีพละกำลังที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะรถเขาเบานะฮะก็เนี่ย 426,000 บาทตอนหลังเนี่ยก็นั่งได้จริงนะ เนี่ยดูด้านหน้าดิเห็นป่ะ Celerio มาดูคันจริงได้หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่น CS ก็มีนะครับ Swift ก็เป็นตัวชูโรงนะครับก็นี่ Swift เป็นอีกคันหนึ่งที่บอกเนาะ นี่คือทั้งหมดของบูธ Suzuki นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ